วันนี้ก็มาพบกับผมณัฐพลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวส่งงานนะครับ ติดตั้ง ตัวหรี่ไฟวงจรหรี่ไฟนะครับ เพื่อเบารอบมอเตอร์ นะครับ ของเครื่อง ที่ไว้ใช้ตัดข้าวดิดข้าวเด้งกันนะครับ เป็นไม้ ถามว่าทำไมต้องเบานะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ประหยัดแบตเตอรี่ได้ 2เวลาเราเจอข้าวบางๆ หรือหญ้าบางๆ เราก็เบาได้ นะครับ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่และ ไม่ส่งเสียงรำคาญนะครับ เบารอบได้นะครับ
บ่ต้องใจเย็นมีผล
นี่นะครับ เป็นวงจรที่ ติดตั้งเพิ่มเข้าไป ของเดิมจะมีแค่ สวิตช์ ตัวนี้
ขนุนบ่ ขนุนบ่
ของเดิมจะมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่เข้าไป นะครับ
ไปรับนะ
เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
มิดวันกันมามิดวันกันมา
อันนี้ก็สาย ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ลบบวก
ฮะ
นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ เราเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ
ตอนนี้ไหนฮะ ไปไหนฮะ เดี๋ยวเราไล่นั่นบ่
นะครับ วงจรตัวนี้ปิดได้เป็นศูนย์นะครับ ปิดได้จนสนิทเลย
กูรู้แล้วแต่
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงวงจรตัวนี้เสียหายเราสามารถกลับมาใช้ สวิตช์ปิดเปิดเหมือนเดิมได้นะครับ โดยจ้ำสายไฟด้านในเพียงเส้นเดียวนะครับ แล้วก็ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีสายไฟด้านนอกนะครับ ร้อยท่อเหมือนเดิม สายไฟร้อยท่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีสายไฟออกมาอยู่ด้านนอก นี่นะครับ เบาได้ มันอาจจะดูลำบากครับ ฟังจากเสียงเอาก็ได้นะครับ นี่เร่งนะครับ ปิดก็ปิดจากตัวนี้ได้เลยครับ เนี่ยจะมีไฟ แสดงสถานะตรงนี้นะครับ ปิด หรือจะปิดที่สวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ เปิดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟขึ้นตรงนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจติดตั้งนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ